ครับก็ขอ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากใหม่ก็ด้วยกันทั้งหมดทั้งพ่อใหม่ผมก็ใหม่พ่อวุฒิไกรก็ใหม่มีแต่สรุปเท่านั้นที่เก่า <laughs> ครับขอปรบมือให้กับสัตบุรุษวัดทุ่งลูกนกให้ดังๆหน่อยนะครับ พ่อเองทำมิสาวันอาทิตย์กับพ่อวุฒิไกรสลับกันจากบางภาษี มาทำมิสามีสัตบุรุษ3 คน เพราะฉะนั้นต่อไปปีหน้าจะต้องมีสัก20 คน <laughs> นะครับเพื่อคิดว่าเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสัตบุรุษทุ่งลูกนกแห่งนี้จะได้ มีกำลังใจและเจริญชีวิตคริสตังที่เข้มข้นมากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณคุณพ่อทั้งสองนะครับบรรดาคุณพ่อที่ มาร่วมมิสาในวันนี้และก็บรรดาพี่น้องสัตบุรุษทุกๆคน อยากจะถามสักนิดหนึ่งแม้แต่คนที่อยู่ข้างนอกด้วยนะครับ เป็นมีใครบ้างที่มาเป็นครั้งแรกเลยนะครับยกมือให้ดูหน่อยอยู่ข้างนอกไม่เห็นก็ไม่เป็นไรนะครับปรบมือหน่อยนะครับแหม เยอะมาก นะครับที่มาเป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรก มีใครที่ มีนามนักบุญแมทธิวมีไหมครับที่มาในวันนี้ ผู้ชายเนี่ยนะครับนักบุญแมทธิวมีไหมครับ ขอเชิญเลยนะครับขอเชิญเข้ามาข้างในนิดหนึ่งนะครับเรามีดอกไม้สำหรับท่านนักบุญแมทธิวนะครับ มีคนท่านเดียวเหรอ ไว้ต่อไปจะต้องมีจดหมายเชิญทั่วประเทศเลย คนที่มีนามนักบุญแมทธิวนะครับ ร้องเพลงให้กับท่านนิดนึงนะครับ Happy Feast Day ครับ Happy Feast Day to you Happy Feast Day to you Happy Feast Day Happy Feast Day Happy Feast Day to you ครับต้องแนะนำตัวนิดนึงนะครับแนะนำตัวนิดนึง
ครับ
ชื่ออะไรมาจากไหนครับ
ผมนาวากาตรีปรีชาสังฆรัตน์ครับ มาจากวัดอัครเทวดานิยานสะพานใหม่ ซึ่งจะฉลองในวันที่ 28 วันเสาร์นี้ครับก็ขอเชิญพี่น้องทุ่งลูกนกไปด้วยนะครับ
นี่นะนี่นะ
ผมก็มาวัดนี้หลายครั้งแล้วมาหลายครั้งนะครับ
ในฐานะที่มีนามนักบุญนะ
ใช่ครับแต่บางครั้งก็ติดปัญหาที่วัดความจริงวันนี้ที่วัดทำความสะอาดนะที่อัครเทวดาอุทยานสะพานใหม่แต่ผมไม่อยู่ผมปลีกมานี่เลย
โอเค โอเคครับ
แต่ก็เป็นบุญนะวันนี้พอดีฝนไม่ตก ครับเพราะที่ดอนเมืองนั้นตก2 วัน 2 คืนแล้วพอดีวันนี้โปร่งก็เลยมีโอกาสได้มาครับถ้าฝนตกก็คิดว่าผมไม่ได้มา
โอเคครับขอบคุณมากครับอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่ง
ชื่อลุงคำวงศรีนาคครับ เป็นสัตบุรุษวัดนักบุญมัทธิวกำแพงแสนที่เนี่ยครับ
เอ๊ะทำไมไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา โอเคเอาละครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับปรบมือได้นะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ คนที่อาวุโสที่สุดนะครับคิดว่าใครที่อาวุโสที่สุดอายุมากที่สุดนะครับ มีดอกไม้ระลึกถึงด้วยนะครับ คุณยายเฉลียวเกตพันธ์หรือนามสกุลเดิมกิจสมัคร อายุวันนี้ 92 นะครับมีใครจะชิงแชมป์บ้าง คุณยายบอกปีก่อนได้แล้วเหรอ ยังนะครับเพราะฉะนั้น ขอคุณยาย รับ ดอกกุหลาบจากพวกเรานะครับสัตบุรุษวัดนักบุญแมทธิวครับมาเลย ขอพระอวยพรคุณยาย 92 นะครับ เอ้า 94 แล้ว หลวงพ่อทำหายไป2 ปี โอเคครับก็ขอพระอวยพรให้คุณยายแข็งแรงนะครับคุณยายอยู่ วัดบางภาษีนะครับมาวัดเป็นคนแรกทุกครั้งทุกอาทิตย์นะครับมาวัดเป็นคนแรกทุกครั้งมีลูกๆหลานๆพามานะครับตอนที่น้ำท่วมยายมาไหมตอนน้ำท่วม วัดปิดตอนนั้นวัดปิดครับก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับและก็ขอบคุณทุกคนที่มาช่วยเรื่องอาหารมาเตรียมสถานที่หลายสิ่งหลายอย่างสัตบุรุษที่นี่นะครับมีน้ำใจมีความเป็นหนึ่งเดียวกันในการเตรียมแต่ว่ากำลังมันน้อยนะครับก็มีหลายๆท่านมาช่วยกันทำให้มีบรรยากาศเป็นกันเองก็ขอถือโอกาสนี้ขอบคุณทุกๆท่านครับ